สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเกมที่เคยเป็นตำนานในยุคยุคหนึ่งเลย และคงเป็นเกมในดวงใจของใครหลายๆ คนด้วยล่ะ ซึ่งเป็นเกม FPS ที่พูดไปใครๆก็รู้จัก ซึ่งเป็นเกมที่รุ่งเรืองที่สุดในยุคของร้านเกมในบ้านเรา PB ที่สืบต่อตำนานความฮิตจากเกมรุ่นพี่อย่าง Counter Strike หรืออีกชื่อหนึ่งที่ใครหลายๆ คนเรียกกัน Point Blank มันเป็นเกมที่รวมความทรงจำและประสบการณ์ในวัยเด็กของพวกเราไว้อย่างดีเลย เดินไปไหนมาไหนกับเพื่อนๆก็คุยแต่เรื่อง PB ถ้าคุยไม่ถูกคอก็หนึ่งหนึ่งกับกูเปล่าสะมันเป็นมากกว่าเกม มันคือศึกสงครามที่เราต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีของเรา ซึ่งกำหนดชะตาชีวิตในแมตช์เดียว ว่าจะเป็นไอกากของกลุ่มเพื่อน หรือจะเป็นมหาเทพของเราพวกพ้องที่อยู่บนจุดสูงสุด และเป็นจ่าฝูงเพื่อพากันไปร้านเกม เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่ตายวะ ก็มึงอ่อนไงน้อง อ่อนนะยิงก็ไม่โดนนะอ่อนงาไปฝึกเล่นมาใหม่นะเดี๋ยวพี่ฝึกให้เอาไหม Point Blank เป็นผลงานของสตูดิโอที่พัฒนาเกมในประเทศเกาหลีใต้ที่มีชื่อว่า z e p e t o และกระจายตัวเกมให้กับบริษัทเกมต่างๆ เพื่อจัดจำหน่ายในแต่ละภูมิภาค โดยในประเทศไทยเราก็จะมี 2 ผู้พัฒนาที่ได้สิทธิ์ในการจัดจำหน่ายเกมนี้ นั่นก็คือ NC2 และต่อมาก็ Garena ที่เรารู้จักกัน จุดเด่นของเกมนี้ในตอนนั้นเลยก็คือกราฟิกที่สมจริงในยุคนั้นนะทั้งโมเดลตัวละคร โมเดลปืนแอนิเมชันและเสียงปืนต่างๆ PB คือแซงหน้าทุกเกมเลยในช่วงนั้น การยิงปะทะกันก็สะใจและดุดันมากๆ ระเบิดที่ปากันตูมตามใน map เล็กๆทำให้เป็นสงครามขนาดย่อมๆเลยทีเดียว มันเข้าถึงง่าย เล่นง่าย และ enjoy สุดๆ โดยเฉพาะเสียงตอนฆ่าได้นะ แบบ headshot king headshot มันฟินสุดๆ และคุณไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมคลิปนี้ยิงไม่ค่อยได้เลย กูกากไม่ใช่แล้วหรอก สมัยม.ต้น เกมนี้มันฮิตมาก ซึ่งเพื่อนหลายๆ คนในตอนนั้นก็ยังไม่มีคอมเลย ก็ต้องไปร้านเกมแถวๆโรงเรียนหลังเลิกเรียนเพื่อพากันไปเล่น เข้าไปก็ชั่วโมงละ 15 บาท อีก 50 เติมบัตรทรูเพื่อเป็นเทพ เทพทรูไอ้สัสส่วนพวกที่ไม่ได้เติมก็จะอ่อนกว่าคนอื่น เพราะไม่มีตังค์ ผมก็คนหนึ่ง เพื่อนหลายๆ คนที่เข้ามาในร้านก็ไม่ได้เล่นเกมเพียงอย่างเดียว ฟังเพลงบ้าง ดูหนังบ้าง พาแฟนเข้ามาเล่นเกมบ้าง มึงพาแฟนเข้ามาเล่นเกม โรแมนติกจริง ๆ บางคนก็ตีฮอน บางคนก็เล่นฟีฟ่า แต่หลักๆ เลย ส่วนใหญ่จะเล่น PB แล้วก็จะมีคนหลายประเภทมาเล่นเกมนี้ พวกที่เล่นชิวๆไปวันๆ เล่นตามเพื่อน พวกขี้โม้ หรือพวกมหาเทพที่เล่นเอาเป็นเอาตายเติมเป็นพันๆ มันเป็นเกมของคนรวยอย่างแท้จริง ไม่เติมอยู่ไม่ได้ขวด PB มันจะมุ่งเน้นให้เล่นแบบเร็วเลย ทั้ง movement ที่พลิ้วไหวคล้ายๆกับเกม Doom แต่มันจะไม่โหดขนาดนั้น ในการเล่นแล้วก็ต้องชิงไหวชิงพริบกับศัตรูในเสี้ยววิ gameplay มันเร็วมาก เน้นยิงเน้นสเปรย์เพื่อให้เกมจบไวที่สุด แต่มันก็ไม่ได้จริงจังแบบ csgo หรือ Valorant ที่ต้องบริหารตังค์เพื่อซื้อปืนในตาถัดไป และคิดยุทธวิธีเพื่อเข้าฐานศัตรู วางแผนกันเป็นทีม ถ้าเล่นไม่ดีก็โดนด่า แต่ PB ไม่ได้ตึงขนาดนั้น มันต่างคนต่างเล่นมากกว่า เข้ามาเล่นยิงเพลินๆทำ quest เพื่อปลดล็อกการ์ดภารกิจและได้รางวัลต่างๆ อย่างเช่นปืน ตัวละคร หน้ากาก ซึ่งการ์ดภารกิจก็จะได้รับเป็นเซตการ์ด 8 ใบ ในแต่ละใบก็จะมีภารกิจให้เราไปทำต่างกัน อย่างเช่น ยิงหัว 5 ตัว ฆ่าด้วยระเบิด หรือฆ่าด้วยปืนพก เป็นต้น ในแต่ละเซตก็จะมีของรางวัลที่ต่างกัน ซึ่งของรางวัลนั้นก็มีผลต่อ gameplay อย่างมาก เป็นไอเทมเสริมความโหดของผู้เล่น และเมื่อ ID เราโหดขึ้นแล้ว ก็พร้อมที่จะไปเก็บ kill ทุกคนที่ขวางหน้า
Helmet protection.
โปรไอ้เหี้ยแม่งโปรคุยแม่ง GM แม่งไม่จัดการไว้สักในการยิงปืนก็ไม่ได้แค่ยิงยิงเท่านั้น คุณต้องฝึกใช้อาวุธต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลเบา ปืนกลหนัก ไรเฟิลลูกซอง หรือแม้แต่มีดคุณก็ต้องฝึก เพราะอาวุธมันมีวิธีใช้และ movement ต่างกัน อย่างเช่นมีด บางอันก็ฟันไกล บางอันฟันใกล้ จังหวะเข้าและการฟันเพื่อให้โดนศัตรู หลบหลีกการโจมตีของศัตรู ปืนลูกซองกับปืนไรเฟิลคุณก็ต้องฝึกสับปืนให้เร็วเพื่ออัตราการยิงที่เร็วขึ้น หรือถ้ายังเร็วไม่พอ เติม เติมตังค์เพื่อซื้อไอเทมต่างๆ มาเสริม อย่างสับไวขึ้น อึดขึ้น วิ่งเร็วมากขึ้น ซื้อปืนให้มี stat ที่ยิงแรงมากขึ้น เป็น Pay to win อย่างแท้จริง แต่ใช่ว่าจะเติมอย่างเดียวแล้วเก่งเลย คุณต้องทำ quest ที่เกมมันกำหนดไว้ เพื่อให้มียศที่สูงขึ้น และปลดล็อกฉายาที่เป็น skill ติดตัว อย่างเช่น วิ่งเร็วขึ้น โยกไวขึ้น อัตราการลั่นกระสุนที่เร็วขึ้น และแต่ละฉายาก็มีให้เลือกว่าอยากได้แบบไหน ปืนแต่ละกระบอกกระสุนก็จะออกเป็นเส้นตรงเลย ไม่กระจายเหมือน csgo หรือ Valorant จะแม่นหรือไม่แม่นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณเองว่าจะยิงโดนหรือไม่ โดยปืนแต่ละกระบอกในตำนานที่เขาฮิตๆกันก็จะเป็น Kiss SV AUG A3 Snipe L115A1 ซองควง ซองลายไทย MC พันผ้า OA หรือ Barrett ที่ยิงนัดเดียว
พ่อมึงตาย
ซึ่งปืนพวกนี้ไม่ใช่แค่เติมอย่างเดียวถึงจะซื้อได้ คุณต้องมียศที่สูงขึ้นไปที่เทียบเท่าหรือมากกว่า หรือฉายาที่เกมกำหนดไว้ ถึงจะปลดล็อกปืนนั้นได้ แบบฟรีๆมันก็มี แต่ว่าต้องขยันเก็บตังค์หน่อยนะ และปืนแต่ละกระบอกก็มีความแรงที่ต่างกัน ซึ่งปืนแรงๆส่วนใหญ่ แม่งก็ต้องเติม จะเอาแรงเท่าไหร่ จะเอาความนิ่งแค่ไหน ก็อยู่ที่ตังค์มึงนั่นแหละ ตัวละครก็เหมือนกัน ตัวเริ่มแรกของเราก็จะเป็นผู้ชาย หรือที่คนเขาเรียกกันว่าตัวอ้วน กูก็งงทำไมเขาเรียกตัวอ้วน กล้ามอย่างกับชายชาตรีแต่มันก็มีเหตุผลของมันที่เรียกแบบนั้น เพราะตัวละครเริ่มแรกของเราเนี่ย ทั้งการวิ่งการกระโดดมันก็จะดูช้าๆ บวกกับที่ไม่ใส่ฉายามาเลยช้าไปใหญ่เลยทีนี้ ไม่เหมือนกับตัวละครผู้หญิงที่จะวิ่งเร็วและพลิ้วกว่าตัวละครปกติ แล้วทำไมผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่เหมือนกัน นั่นก็นำมาสู่คำตอบเดิม เติมตังค์มันก็แน่นอนอยู่แล้วกับตัวละครที่ใช้เงินจริง ยังไงมันก็ต้องดีกว่าตัวละครที่ฟรีอยู่แล้ว ไม่นั้นขายไปใครจะซื้อ และไม่ได้มีแค่ stat อย่างเดียว มันยังมาพร้อมกับความสวยงามอีกด้วย มันมีหลากหลาย skin ให้เลือกทั้งความสวยงามและความเซ็กซี่ของตัวละคร ซึ่งในตอนที่ผมเล่นเกมนี้ครั้งแรก ผมงงเลยว่าตัวละครไหนอยู่ฝั่งไหนกันบ้าง เพราะมันมีเยอะเหลือเกิน เวลาปะทะนี่กูงงเลยว่ากูยิงฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งตัวเอง หน้ากากก็เป็นสิ่งสำคัญของเกมการเล่น นอกจากมันจะเพิ่มความสวยงามแล้วเนี่ย มันยังช่วยเพิ่มโอกาสในการกัน headshot ได้อีกด้วย อย่างศัตรูมันยิงเข้าหัวเราปกติเราก็ต้องตายแล้ว แต่ถ้าเรามีหน้ากากมันจะยิงโดนหน้ากากเราก่อน หรือที่เขาเรียกกันว่าหัวเด้ง ซึ่งมันจะเปิดโอกาสให้เรายิงสวนกลับไปและได้ kill ในตานั้น และไอ้ของต่างๆที่ใช้เงินจริงในการซื้อเนี่ย มันก็ไม่ได้ซื้อครั้งเดียวแล้วจบเลย แต่มันจะเป็นเหมือนการเช่ามากกว่า ทั้งปืน ทั้งตัวละคร หรืออุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเช่ากี่วัน อย่างเช่น 30 วัน 7 วัน ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป ระบบเลเวลมันก็ไม่ได้กำหนดเป็นตัวเลข แต่มันจะเป็นสัญลักษณ์แทน มีตั้งแต่ยศกะโหลกจนไปถึงยศ 5 ดาวฮีโร่ เพื่อวัดความเก่งของผู้เล่นและแยกตัวออกจากผู้เล่นใหม่ที่มียศต่ำๆ และให้ไปเจอกับคนที่เล่นเก่งเท่าๆกัน โหมดในเกมก็มีโคตรเยอะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด deathmatch ที่ยิงกันทั่วไป หรือถ้าอยากวัดความแม่นก็จะมีโหมดนักล่าค่าหัว ที่ให้เน้นยิงแค่หัวเท่านั้นถึงจะเกิด damage โหมดวางระเบิด มันก็จะคล้ายๆกับ csgo นั่นแหละ แต่มันจะ casual ขึ้นมาเยอะเลย เพราะทุกคนในทีมมีระเบิดติดตัวกันหมด ไม่ต้องมาห่วงว่าใครตายแล้วระเบิดจะตก โหมดเคล้อจะเป็นเหมือน deathmatch เลย แต่ไม่มีเป้าให้ ยิงโดนนัดเดียวคือตายเลย วัดกันไปเลยว่าใครไวกว่ากัน โหมดหลบหนี หรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันคือโหมดไดโนเสาร์ โดยจะแบ่งฝ่ายกันเลยว่าฝั่งไหนเป็นคนฝั่งไหนเป็นไดโนเสาร์ ฝั่งคนก็จะต้องหลบหนีไปที่จุดปลอดภัยให้เร็วที่สุดเพื่อทำสกอร์ ส่วนฝั่งไดโนเสาร์ก็จะต้องขัดขวางไม่ให้คนหนีไปได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีคนเล่นแล้วโหมดเนี้ย แล้วก็ยังเหลืออีกหลายโหมดที่ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว แล้ว PB ก็มี community ที่ไม่ toxic เลย แชทเลื้อนๆก็ไม่มีให้เห็น มีแต่คำว่าโปรเต็มแชทนั่นแหละ ยิงไม่ได้ร้องโปรไว้ก่อนละกูอะฟรีไหมด่ากันก็ไม่มี เพราะมันไม่มีให้เปิดไมค์ไงสัสและ map ต่างๆ ก็มีหลากหลายให้เล่นไม่ว่าจะเป็น Red Rock หอสมุด สถานีรถไฟ Two Tower หรือ map ยอดนิยมอย่าง Burning Hall มันเป็นสถานที่ของลูกผู้ชาย เป็นแดนรบที่ไม่อาจหยามได้ เป็นพื้นที่ที่พิสูจน์ความเป็นชายชาตรี คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอด แต่เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือบัตรทูยังมีโปร ไม่ว่ามึงจะเก่งแค่ไหน เติมเยอะแค่ไหนมึงก็แพ้โปร โปรแม่งเยอะชิบหาย มีตั้งแต่มองทะลุ ล็อกหัว หรือแบบน่าเกลียดเลยโปรลอยตัวกับโปร RPG ข่วยกูเจออย่างนี้แม่งหมดอารมณ์เลย ถึง GM จะแบน ID ไปเท่าไหร่ พวกแม่งก็สมัครใหม่มาเล่นอยู่ดี เพราะโปรแม่งราคาถูกแค่ 50 ถูก ไม่ก็แบบฟรีๆ ก็มีให้โหลดเลย ความสนุกมันหายไปหมดเลย เจอไอ้พวกเนี้ย เอาไอ้เหี้ยยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเกมนี้ยังอยู่ในระดับ e-sport เลยทีเดียว ซึ่งในตอนนั้นมันก็จะมี clan ดังๆ เยอะมาก ที่เคยได้ยินก็จะมี clan สลายสตาร์ทอส e-sport clan รัสเซียที่ไม่ใช่คนรัสเซียไอ้สัสและ clan เหล่านี้นี่แหละที่ทำให้เด็กกระโปรงในยุคนั้นฝันอยากเข้า clan ดังๆ เพื่อไปสู่นักกีฬา e-sport ผมคนหนึงแหละ ที่ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยเล่นเกมไปวันๆ หลังจากตัวเกมได้ออกจาก Garena ไป ก็รู้สึกว่าความนิยมมันลดลงเรื่อยๆ ร้านเกมที่เคยเล่นประจำก็ปิดกิจการไปทีละร้าน เพราะการพัฒนาของเทคโนโลยีที่แพร่หลายมากขึ้น อย่างเกมโทรศัพท์ที่ได้รับความนิยมในยุคหลังๆ หรือคอมพิวเตอร์ที่ราคาถูกลงและเข้าถึงง่ายมากขึ้นทำให้เด็กหลายๆ คนสามารถนั่งเล่นเกมที่บ้านได้ และไม่ต้องเข้าไปเล่นร้านเกมอีกต่อไป แพลตฟอร์มเกมต่างๆ ก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น อย่างเช่น Steam ที่ทำให้รู้ว่าแผ่นเกมที่กูซื้อมาก่อนหน้านี้แม่งของเถื่อน เกม Triple A ของหลายๆ ค่ายก็เข้าถึงและหาซื้อได้ง่ายในระบบออนไลน์ต่างๆ ทำให้ผู้เล่นจำนวนมากแยกย้ายกันไปเล่นเกมอื่นตามกาลเวลา แต่ PB ในปัจจุบันถึงจะออกจากค่าย Garena แล้ว ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ในยุคนี้ โดยเซิร์ฟเวอร์ของตัวเกมจะถูกรวมอยู่กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างฟิลิปปินส์ แต่ก็ยังมีคนไทยเล่นอยู่เยอะเลย แต่ไม่เท่ายุคก่อน และคอนเทนต์ในเกมก็ยังอัปเดตอยู่เรื่อยๆ เป็นตำนานเกมที่ยังมีลมหายใจ ยังไงก็ตาม PB ก็ยังเป็นเกมในดวงใจของใครหลายๆคน มันทำให้รู้จักเพื่อน ได้พูดคุยมากขึ้น สนิทกันมากขึ้น อยู่ในช่วงเวลาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน ได้ระบายปัญหาและปลอบใจกันและกันในช่วงเล่นเกม เป็นความทรงจำที่ทั้งดีและแย่ในช่วงนั้น ทะเลาะกันหรือมีปัญหากันก็เคลียร์กันในเกม เวลามีความสุขก็นั่งเล่นเกมด้วยกัน ดูหนังฟังเพลงและเฮฮาไปด้วยกัน ได้มีสถานที่ที่รวมตัวอยู่ด้วยกันบ่อยๆ ซึ่งหาไม่ได้แล้วในยุคนี้ พอโตขึ้นเพื่อนๆก็หายไปทีละคน ต่างคนต่างใช้ชีวิตที่ตัวเองอยากทำ ถึงทุกคนอาจจะเล่นเกมเดียวกันอยู่ แต่ก็ไม่ได้เล่นด้วยกันอีกแล้ว นานๆครั้งอาจจะมีบ้าง แต่มันก็ไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อน ต้องขอบคุณเกมที่ทำให้เรารู้จักเพื่อนและสนิทกันในช่วงเวลาหนึ่ง ขอบคุณ PB ที่เป็นความทรงจำและประสบการณ์ที่ดีของเด็กไทยหลายๆคน แต่ณตอนนี้ยุคใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว ยุคของการแสวงหารสชาติที่ไม่เคยลิ้มลองมาก่อน นั่นกูไปโทริโกะละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลไม่ตรงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และใครมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเกมในดวงใจของคุณ ก็สามารถแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อให้คนอื่นมาเห็นคลิปนี้กันด้วยนะครับ จะได้มีคนมาดูเยอะๆ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย